สวัสดีครับพวกคุณพ่อพาทำครับ วันนี้จะพามาเก็บแก้วมังกรครับโอ้ไปเดินเที่ยว เนี่ยครับบรรยากาศหลังบ้านครับท้องทุ่งนานะครับเนาะ แต่ไม่ใช่ของตัวเองหรอกตัวนี้เนี่ย ของเขา เดี๋ยวรอให้เขามาดำ อันนี้เรามาขโมยเก็บแก้วมังกรของพ่อ ของพ่อปลูกไว้เราก็กินได้นะครับ แก้วมังกรอันนี้เป็นแก้วมังกรเนื้อสีม่วงครับ ฮะเนื้อชมพูเหรอไม่ใช่เนื้อม่วงนะ เนี่ยนะครับนี่ดูดูยังไงนี่ดูอย่างงี้นะครับ เห็นไหมบางถ้าเกิดว่าเนื้อสีขาวนะครับปลายของนะครับตัวดอกตัวนี้นะจะเป็นสีขาวครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปลาย ไอ้ปลายกลีบนะครับปลายกลีบดอกตรงนี้เป็นสีม่วงเนื้อในจะต้องเป็นสีม่วงนะครับเนาะ สังเกตไปเลยครับถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่รู้จักว่าไอ้ไหนม่วงอันไหนขาวนะครับเนาะ นี่เลยนี่ อันนี้จะเป็นสีม่วงแน่นอนครับเนื้อเป็นสีม่วงเดี๋ยวจะให้ เขากินให้ดูนะลองชำแหละให้ดูสักลูกนะลูก อันนี้อันนี้ลูกใหญ่ อุ้ย
โอ้หมด
ลูกใหญ่มากเลยดูอะเท่ากำมือเนี่ยเท่าอู้ อุ้มไม่ติดเลยนะในลองปอกแล้วก็กินด้วยสิละ ย้อนแสงดิแท้ตรงนี้นะ หมูย้อนแสงป่ะ กินให้ท่านผู้ชมดูเพื่อผู้ชมเขาสนใจใน กินยั่วกินยั่วให้เขา
ดูเยอะ
อิจฉากันอือ อืมอันนี้คือเก็บสดๆจากต้นนะครับไม่ต้องไว้ลืมต้นดอกเพราะว่ามันสุกงอมแล้วนะครับ อืมดูเนื้อเนื้อม่วงยังไงพ่อแม่พี่น้องดูถั่ว เนื้อมันจะออกสีแดงนะอืม
กินแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้พ่อดูด้วยว่าเราเป็นคนกิน
นี่ เออกินแล้วก็ทิ้งมาให้พ่อดูว่าเราเป็นคนกิน หูเนื้อแดงนะอือฉ่ำไหมฉ่ำอืม
หวาน
หวานไหมครับ อันนี้คือปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ดูแลอะไรมากหรอกปลูกข้างรั้วนะครับ
นี่ นี่กินอย่างนี้นี่ต้านอนุมูลอิสระด้วย
นี่นี่ทำให้สวยใส
อืมแน่นอน
กระจ่าง
เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีพึ่งพาครีมนี่นี่หน้ายังนี่เลย
นี่นี่นี่สดสดเลยหน้าสดครับหน้าสดเลย ครับดูพามาดูบรรยากาศเนาะท้องทุ่งนา
ป้าป้าไปกินส้มตำต่อ
ไปกินน้ำตาลต่อโอ้ยเงี้ยวันนี้ต้องพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนี่เห็นไหม นี่เหลือเหลืออีกลูกนึงนี่เหลืออีกลูกนึงนี่เห็นไหม นี่อีกลูกนึงเป็นไง แกมังกรนะครับเนาะสีม่วงเนาะนี่หนูสังเกตดูสีม่วงนะกลีบมันนะ นี่ยังเหลืออีกเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยเนี่ยเนี่ย แต่มันยังไม่สุกนะคำว่า รอยมันสุกก่อนนี่ ทำไมพี่น้องเคยเห็นกามปูไหมนี่กามปูนะลูกกามปูนะ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ไม่มันไม่ชัดเนาะ มันไม่ซูมนะนี่ลูกลูกกามปูนะครับนี่ต้นกามปูเห็นไหม มันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยเป็นพวงเป็นพวงนะ นี่เป็นพวงเป็นพวงแล้วลูกมันก็จะสุกดำๆนะ เราสามารถกินได้ครับกามปูตัวนี้หวานอร่อยดีแท้ลูกดำนะอย่าไปกินลูกเขียวแต่ลูกเขียวนี่เปรี้ยวปี๊ดเลยนะ แต่ว่ากินได้นี่นี่ดูธรรมชาติบ้านเรานะ ถ้าเป็นภาษาเขมรบ้านบ้านเองเนี่ยเขาเรียกว่าตะกีบเอ่อ ตะกีบกระดามน่ะกามปูน่ะตะกีบกระดามน่ะ ถ้าเป็น ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ก็น่าจะเป็นกามปูเหมือนกันเลยมั้ง อืมหวาน อืม อืมบรรยากาศ ยามเที่ยงนะครับ ของวันที่ยี่สิบสาม เดือนเดือนอะไรเนาะเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้า บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันอยู่บ้านเรามันสนุกสบายดีแท้ เย็นสบาย เดี๋ยวบ่ายๆฝนก็ตกแล้วอ่าโอเคครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมาดูการเก็บเอ่อ ไอ้แก้วมังกรนะครับเนาะริมรั้ว ของคุณพ่อที่ปลูกไว้ กับกามปูเนาะอืมนี่ลูกหนึ่ง
ให้คุณพ่อพาทำปลูกนะคุณพ่อม้อย
ทุย คุณพ่อเนี่ยเดี๋ยวดูดูเนื้อมันแดงนะ อือหือมันไม่เดี๋ยวมันไม่ชัดเออ
มันไม่มีสารพิษอะไรเลย
จริงป่ะไหนลองสเปอร์ดูดิเดี๋ยว โอ้มันมัวแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
อืม
อือหือ
อืม อืม
อือหือกินเพียวๆเลยโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนาะเดี๋ยวคุณพ่อจะพามาทำอะไรวันหน้าจะพาไปดูมันเพราะยังไม่ได้ไปดูมันนานแล้ว โอเคครับเดี๋ยวต้องจบคลิปไปตัวนี้สวัสดีครับ